สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนโหลด Hok นะครับสำหรับ Android แล้วก็ iOS เลยนะครับผมเรามาเริ่มกันที่ Android ก่อนเลยนะครับ เริ่มจากที่เข้าไปที่ Google แล้วก็พิมพ์คำว่า Honor of King นะครับ Honor of King อ่ะแล้วก็ search ครับ search แล้วก็นี่ครับเว็บไซต์ honor of king dot com กดเข้าไปเลยครับ อ่าเข้ามามันก็จะมีขึ้น เอ พี เค ดาวน์โหลดแบบนี้ Android โหลดได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าใครหาไม่เจอจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนี่มันขึ้นดาวน์โหลดแล้วนะครับ ถ้าใครหาไม่เจอจริงๆนะครับ มันจะอยู่ตรงที่ด้านล่างนะครับ เลื่อนไปเลยทางเว็บไซต์ อ่านี่ฮะ มันจะอยู่ตรงนี้อีกที ประมาณนี้ครับสำหรับ Android สามารถโหลดเข้าไปเล่นและสร้างให้เขาเล่นได้เลยครับ มาในส่วนของ iOS กันบ้างนะครับ เข้าไปที่ App Store แล้วก็ด้านขวาบนนะครับ จะมีสีเทาๆอยู่ คลิกเข้าไปเลย แล้วก็คลิกตรงสีเทาๆอีกทีหนึ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวก็รอสักพักหนึ่ง มันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะ ให้เรากดไปที่ประเทศและภูมิภาคนะครับ รอหน่อย อ่า แล้วก็เลือกประเทศ อันนี้เราจะเลือกเป็นคีร์กีสถาน อ่า คลิกเข้าไปเลยครับ รอแป๊บหนึ่ง แล้วก็กดยินยอมเข้าไป อ่า มาตรงในส่วนตรงนี้ครับ การ์ดกับเดบิต แต่ว่าเราใส่เป็น none เนาะ ติ๊กเป็น none นะครับ แล้วก็ตรง street ตรงนี้ พวกถนนอะไรเงี้ย เราสามารถใส่มั่วได้เลยนะครับ ปึ๊บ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  ใส่มาแบบนี้นะครับ แล้วก็ มั่วไปเลยนะครับ มั่วได้เลยครับ ตรง postcode นี่ใส่เป็นศูนย์ หนึ่งนะครับ แล้วก็ศูนย์อีกสี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า city ก็ใส่มั่วครับ โทรศัพท์ใส่ให้ครบสิบ สิบเลขนะ ศูนย์ หก แล้วก็หนึ่งนับครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่ะ ครบเรียบร้อย คราวนี้ก็กดถัดไปได้เลยนะครับ ปึ๊บ เราก็จะเปลี่ยนแบบประเทศภูมิภาคแล้ว คราวนี้มันก็จะ search หาเกมเจอแล้วนะครับ ปกติมันจะไม่เจอนะ เราก็ลอง search ดูครับ Honor of King Honor อ่า ขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้ผมดาวน์โหลดมาแล้ว มันก็จะขึ้นเป็น Open นะครับ แต่ถ้าใครยังไม่ดาวน์โหลด มันก็จะขึ้นเป็นว่าให้ install นู่นนี่นั่นนะครับ ดาวน์โหลด กดเข้าเกมมาก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ สำหรับ iOS และ Android มีให้ดูทั้งคู่นะครับ Android ก็จะง่ายหน่อย แต่ iOS มันต้องมุดนู่นมุดนี่เปลี่ยนประเทศนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ enjoy กับเกมที่ดาวน์โหลดมานะครับ สวัสดีครับ